โห อันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาเลยลูก เบาหวานคะมงกุฎมายังเนี่ยมงกุฎเลยไหมคะกอดกันแล้วสองคนสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นลูกมีสติกันให้หมด ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเกิดการ random และที่ฉันก็สั่งหยุด แล้วเครื่องมันก็หยุด แล้วมันก็สุดท้ายมันจบที่สองคนนี้ ยืนฟังเพื่อนๆนาน สุดๆเลยนะคะ ในใจคงนึกอยากตอบข้อนู้นอยากตอบข้อนี้ไปหมดแต่ยังไม่รู้ว่า keyword ของตัวเองจะเป็นอะไร พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมฮัลโหลพร้อมไหม พร้อมดูนางไม่สนพี่นางสนจอแล้ว ขอ keyword มาเลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้เชิญเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะชาวไทยประเทศเราก็เป็น monogamy นะคะ คือมีคู่ครองคนเดียว ซึ่งยังมีหลายศาสนาที่มีคู่ครองหลายคน ทีนี้เอ็มอยากจะบอกว่า การมีคู่ครองกี่คนก็ตาม มันเป็นพื้นฐานของการให้เกียรติและคุณโอเคกับคู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีทัศนคติอย่างเดียวกันในการใช้ชีวิตคู่ การให้เกียรติที่สำคัญก็คือการให้เวลากับคนคนหนึ่งหรืออาจจะคนหลายคน ถ้าคุณแบ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เอ็มก็คิดว่า คุณต้องคิดเอาเองค่ะว่ามันผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นการมีคู่ครองคนเดียวก็ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในศาสนาที่มีหลายคน เอ็มก็ไม่ขอพูดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจของคุณเอง ว่าคุณยึดถือในอะไร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วขอ keyword เลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้ การมีคู่ครองหลายคนเริ่มค่ะ
I believe that in this day and age, we should be able to love whoever we want to love and how many people we want to love. We shouldn't be able to have a restriction on how many people we want to love. And I feel like this is still a taboo topic, especially in Thailand. So we should be able to speak up and speak openly about our relationships and the people around us. If you feel like you're a polygamous or monogamous, that is up to you. We all have the rights to believe and love whoever we want to love. Full stop. Thank you.
ให้เวลากรี๊ดให้เวลากรี๊ดเอาที่สบายใจ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะคะ เป็นการ battle กันที่มันมากๆเลยค่ะ หยุดค่ะ เชิญค่ะ และ เริ่มค่ะ
สำหรับด้านะคะ ความภาคภูมิใจด้าคิดว่ามันเริ่มมาจากตัวเองค่ะ ทุกวันนี้เราต้องตั้งคำถามว่าเราภูมิใจกับตัวเองหรือยัง เราภูมิใจกับคนที่เราเป็นหรือยัง เรา ภูมิใจกับการที่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือยัง และด้าเชื่อนะคะว่าทุกๆคนน่าจะภูมิใจแล้ว แต่สิ่งที่ด้าอยากจะพูดมากสุดคือด้าภูมิใจมากค่ะ ที่วันนี้ด้าได้มายืนตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของ mut twenty twenty I'm proud to say that I'm standing here and I'm ready to be the next Miss Universe Thailand twenty twenty. Thank you.
อ่ะให้เวลากรี๊ดเอาที่สบายใจค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วเนาะโอเคนะ หยุดค่ะ <laughs> ขอ keyword ต่อไปค่ะ หยุดค่ะ เริ่มค่ะ
ทุกๆคนเคยทำผิดพลาดจริงไหมคะ และทุกคนก็อยากได้ second chance อยากได้โอกาสอีกครั้ง อยากจะกลับมาทำใหม่ อยากจะมาแก้ไขและมาทำให้ทุกๆคนเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเราได้พัฒนาแล้ว ถึงแม้ว่าสุดท้ายนะคะ การที่แพลวได้กลับมาประกวดใน Miss Universe Thailand ในปีนี้เนี่ย แพลวจะได้มงกุฎหรือไม่ได้มงกุฎก็ตาม แต่แพลวอยากจะพูดนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจเลยค่ะว่า แพลวดีใจที่แพลวได้กลับมาแก้ตัวในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันว่า keyword จะมาลงเข้ากับส keyword ค่ะ หยุดค่ะ เชิญนะคะ เริ่มค่ะ
วีนาคิดนะคะว่าคนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับความเป็นส่วนตัวอย่างเท่าเทียมกันค่ะ เพราะในประเทศไทยเราเราอยู่ภายใต้กฎประชาธิปไตย คนทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน ดังนั้นความเป็นส่วนตัวที่จะได้รับไม่ว่าจากใด ๆ ก็ตามจากโซเชียลมีเดียหรือจากองค์กรใหญ่ ๆ วีนาคิดว่ามันจะเท่าเทียมที่สุด ถ้าเขาได้รับอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
keyword ต่อไปนะคะ มาค่ะ หยุดค่ะ วิตายนึกว่าอยู่เวที Miss Universe นะคะ
คิดถึงฟ้าใสเลย
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
สำหรับบิวนะคะ ความเป็นส่วนตัวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะปราศจากความปลอดภัยร่วมกันในประเทศชาติหรือโลกค่ะ ทุกอย่างสองอย่างนี้แม้ว่าสิ่งที่วีนาพูดเป็นเรื่องจริง แต่ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม เราไม่สามารถอยู่ในโลกหรืออยู่ในบ้านได้ถ้าปราศจากความปลอดภัย สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่สุดคือการได้อยู่โดยปราศจากความกังวล มีความปราศจากความทุกข์ทุกๆคนควรอยู่ร่วมกันในบ้านและโลกที่มีแต่ทั้งความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ควรมาคู่กันค่ะ และหากผู้นำของเรายังมีความล้มเหลวในเรื่องนี้บิวคิดว่าเราควรที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ มากที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สองสิ่งนี้คือยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ควรมาร่วมกันค่ะ และขอตอบแทนฟ้าใสอีกครั้งนะคะว่าสิ่งที่เธอพูดได้ดีที่สุดแล้ว แต่วันนี้บูได้มาพูดอีกครั้งบูอยากยืนยันว่าอยากยืนยันว่าทั้งความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เราทุกคนในสังคมและโลก
และขอ keyword ของเธอทั้งสองคนค่ะ หยุดค่ะ เริ่มค่ะ
สำหรับแพรวแล้วนะคะแพรวคิดว่าเรื่องของความถูกต้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกทำกันได้ โดยที่ไม่ต้องคิด ในชีวิตของคนเราค่ะ มักจะเกิดเรื่องของความถูกต้องและความถูกใจเข้ามา สุดท้ายแล้วค่ะ คนก็มักจะคิดว่า เราควรที่จะทำในสิ่งที่เราชอบ หรือเราควรที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง การอยู่กับความถูกต้องเพราะว่ามันจะอยู่ได้นาน เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันถูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในผลในผลลัพธ์ของมันนะคะ เราก็จะไม่มีทางเสียใจ หรือว่าเราจะไม่มีทางรู้สึกผิดกับสิ่งที่เราเลือกทำลงไปขอบคุณค่ะ
เธอยืนหยัดเพื่อความถูกต้องนะคะมากกว่าความถูกใจ พร้อมไหมลูก พร้อมนะคะ ขอ keyword ค่ะ หยุดค่ะ เริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับการอยู่รอดนะคะ เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ทุกคนต้องมีการเอาชีวิตรอด โดยอาศัยสัญชาตญาณบางอย่างที่เรียกว่าความถูกต้องที่เป็นกฎหมาย ก็ริดรอนสิทธิความเป็นมนุษยชน นั่นแหละค่ะ คือสาเหตุของความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมที่เรากำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นความถูกต้องแล้วก็การอยู่รอดจะต้อง balance แล้วก็เดินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มค่ะ
สำหรับตัวพรฟ้าเองนะคะ มองว่าในปัจจุบันนะคะ สังคมไทยเป็นสังคมของผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าปัจจุบันสังคมของวัยรุ่นหรือคนทำงาน มองว่าเราไม่อยากมีบุตร ดังนั้นสังคมทุกวันนี้จึงมีผู้สูงอายุมากขึ้น แต่รู้ไหมคะว่าผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้เขาก็มีเขาก็มีการเรียนรู้ที่เพิ่มเติม โดยการที่จะทำตัวเขาให้ไม่ไร้ศักยภาพค่ะ ดังนั้นสังคมผู้สูงวัยตอนนี้เป็นสังคมที่มีคุณภาพ เป็นสังคมที่ทันเทคโนโลยี และที่สำคัญคือเขาสอนลูกสอนหลานให้มาเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมจนถึงเท่าทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณ
คุณพีเคคะเก็บอาการค่ะคุณยืนขึ้นเพื่ออะไรคะคุณอยู่ในสังคมสูงวัยเหรอคะ ยังอ๋ออยู่ข้างคนสูงวัยได้เลยค่ะ กล้ามากต่อไปขอ keyword ต่อไปมาเลยค่ะ หยุดค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังที่สำคัญมากๆ อย่างที่พี่พรฟ้าพูดไปเลยนะคะ ว่าเราได้รับการเรียนรู้แล้วก็การถ่ายทอดเนี่ยมาจากคนสูงวัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องขับเคลื่อนขับเคลื่อนสังคมของเราให้ต่อสู้ไปข้างหน้าได้ นั่นก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใบตองว่าไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าผู้สูงวัยค่ะ ทั้งสองอ่ะมีความสำคัญทั้งสิ้น เพราะพวกเราอะค่ะก็คือหนึ่งเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้แพ้
คำว่าปัญญามนุษย์นะคะยี่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ทุกวันนี้เรามีปัญญาประดิษฐ์ได้ เพราะว่าเรามีปัญญาของมนุษย์เป็นผู้ที่ประดิษฐ์ปัญญาประดิษฐ์ขึ้น ปัญญาประดิษฐ์ขอบคุณค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ช่วยให้เรานะคะ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราดำเนินชีวิตติดต่อสื่อสารกันทางไกลได้ง่ายขึ้น ซึ่งสิ่งที่สำคัญไปมากกว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เราควรจะคีบไว้อนุรักษ์ไว้ก็คือปัญญาของมนุษย์นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ word ค่ะ หยุดค่ะ ประชาธิปไตยบนท้องถนนนี่คือหนึ่ง keyword และ keyword ที่สองมาค่ะ ฮะ key และ keyword อ่ะได้ถ้าอย่างนั้นไม่ให้อีกคนได้มีโอกาสคิดเชิญเจ็ดสิบเก้าก่อนเลยค่ะ สู้ค่ะน่ารักมากลูกสปิริตพร้อมนะคะ อ่ะให้เวลากรี๊ดคนแรกให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งเริ่มค่ะ
ค่ะประชาธิปไตยบนท้องถนนนะคะ คือของพวกเราทุกคนคนไทยค่ะ เพราะพวกเราเกิดในประเทศไทย และพวกเราคือเจ้าของประเทศ ประชาธิปไตยนั้นหมายถึงพวกเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเจตจำนงทัศนคติ เพราะมันเป็นสิทธิมนุษยชาติ สิทธิมนุษยฐานขั้นพื้นฐานของคนทุกคน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหน อายุเท่าไหร่ ความคิดเห็นเหมือนหรือต่าง คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณทั้งนั้น ขอบคุณค่ะ
มากคนแรกสามสิบวิได้แค่ของคุณค่ะเสียงหายอีกนิดนึงนะคะโชคดีมากที่ยังตอบจบงั้นต่อไป keyword มาค่ะ หยุดค่ะ สูสีมากค่ะคุณ เริ่มค่ะ
For me, any parliamentary is everywhere. Democracy is everywhere. Um, I think that no matter who we are, we still have the right to vote for the for the true leader. We have, because I think that government is um, to rule people, to become the person to lead the country. And I think um, um, democracy is for everyone. It's of people, it's by people, it's for people. Thank you.
โอ้ สูสีมากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ เอาล่ะ เราจะ random